สวัสดีค่ะมาถึงข้อ 4 นะคะเขาบอกว่าถ้า PQR คือรากที่แตกต่างกันทั้ง 3 รากของสมการ x กำลัง3ลบ 3 x กำลัง2บวก x ลบ2เท่ากับ0ค่าของ p กำลัง3บวก q กำลัง3บวก r กำลัง3เท่ากับเท่าไหร่ ข้อแบบนี้บอกเลยว่าถ้าไม่รู้สูตรผลบวกของราก ผลบวกของผลคูณ2ราก แล้วก็ผลคูณ3รากอะไรพวกนี้ตระกูลนี้มันทำไม่ได้ มันยาก มันจะยากไปเลย แต่ถ้าเรารู้สูตรมันง่ายค่ะ ข้อนี้นะ มันง่ายนะ เราควรจำสูตรไป จริงๆ สูตรนี้เขียนสรุปไว้ให้แล้วด้วย อยู่ในโพสต์หนึ่งที่บอกว่าเป็นแจกสรุปนะ แจกสรุปสอวนนะคะ ของคณิตศาสตร์ ax กำลัง3อ่ะสูตรว่าอย่างนี้ บวก bx กำลัง2บวก cx บวก d ถ้าเรามีสมการพหุนามกำลัง3แบบนี้ เราสามารถสรุปได้เลยว่า ผลบวกของราก ผลบวกของรากแปลว่าอะไร ก็สมมุติว่าเขาบอก PQR คือรากที่แตกต่างกัน รากคือคำตอบของสมการนะคะ รากคือคำตอบของสมการย้ำอีกที ไม่ใช่รากก็คือเอ้ยพี่มันต้องถอดรูทถอดอะไรเปล่า รากคือคำตอบก่อน ผลบวกของรากก็คือ p บวก q บวก r จะต้องเท่ากับลบ b ส่วน a b ก็คือสัมประสิทธิ์นะที่อยู่หน้า x กำลัง2 a ก็คือสัมประสิทธิ์ที่อยู่ด้านหน้าสุดหน้า x กำลัง3จะเป็นแบบนี้ แล้วก็ผลบวกของผลคูณราก2รากค่ะ ก็คือถ้าเรามี pq บวก pr บวก qr ตัวเนี้ยจะมีค่าเท่ากับ c ส่วน a ไม่ติดลบนะคะ และผลคูณของรากทั้ง 3 p qr ตัวนี้จะเท่ากับลบ d ส่วน a ในเคสของโจทย์ข้อนี้นะคะ เราจะเห็นว่าหน้า x กำลัง3ไม่โชว์เลขแปลว่าเป็น 1 a มีค่าเป็น 1 b ก็คือหน้า x กำลัง2เป็น b b จะเท่ากับลบ3ส่วน c หน้า x เดียวนะคะ หน้า x กำลัง1นะคะ ไม่โชว์เลขอะไรเลย แสดงว่า c มีค่าเป็น 1 ค่ะ แล้วก็เลขตัวสุดท้ายนะคะ d dog จะมีค่าเป็นลบ2ดังนั้นพี่สามารถสรุปคร่าวๆได้ว่า p บวก q บวก r นะคะ จะมีค่าเป็นลบ b ส่วน a ก็ลบด้วยลบ3นะคะ ส่วน 1 นะ ก็จะมีค่าเป็น 3 ส่วน pq นะคะ บวกกับ pr บวกกับ qr นะคะ จะมีค่าเป็น c ส่วน a c ก็คือ 1 a ก็คือ 1 ออกมาก็จะมีค่าเป็น 1 ต่อไปนะคะ PQR นะคะ ผลคูณของรากทั้ง 3 จะออกมาเป็นลบ d ส่วน a ลบด้วยลบ2นะคะ ส่วน a คือ 1 คำตอบคือ 2 เลขสวยๆ แบบนี้เลย คราวนี้ความที่มันเป็นราก 3 รากของตัวสมการใช่ไหมคะ ราก 3 รากแปลว่าตัวนี้ถ้าเราแทนค่ากลับเข้าไปใน x เราจะต้องได้สมการที่เป็นจริง ก็คือแทน p กลับเข้าไปเลยตามตำแหน่งนะคะเนี่ยแทน p กลับเข้าไปตาม x เลยนะคะ ต้องทำให้สมการเป็นจริง เช่นเดียวกันแทน q กลับเข้าไป จะต้องทำให้สมการเป็นจริง และแทน r กลับเข้าไป ก็จะต้องทำให้สมการเป็นจริง เช่นเดียวกัน ดังนั้นตรงนี้พี่จะแทน p q r กลับไปในสมการของโจทย์เลย พี่ก็จะได้ p กำลัง3ลบ3นะคะ p กำลัง2นะคะ บวกกับ p ลบ2เท่ากับ 0 อันนี้เรียกว่าสมการที่ 1 ต่อไปนะคะ เหมือนกันเลยค่ะ เล่นมุกเดิม q กำลัง3ลบ3นะคะ q กำลัง2บวกกับ q ลบ2มีค่าเท่ากับ 0 และนะคะ r กำลัง3ลบ3 r กำลัง2บวก r ลบ2มีค่าเท่ากับ 0 อันนี้สมการ 1 2 และ 3 ทีนี้เขาอยากได้ตัวของ p กำลัง3บวก q กำลัง3บวก r กำลัง3เราก็ง่ายๆ จับ 3 สมการนะคะ มาบวกกันได้เลย แล้วดูผลลัพธ์ที่ได้นะคะ แล้วเดี๋ยวของมันน่าจะพอดีที่เราเขียนมาทั้งหมด น่าจะพอให้เราเติมคำตอบไปได้ ดังนั้นตรงนี้เมื่อบวกกันแล้วนะคะ จะได้เป็น p กำลัง3บวก q กำลัง3บวกกับ r กำลัง3นะคะ ตัวนี้มีลบ3 3ตัวใช่ไหมคะ เราสามารถดึงลบ3ออกมาข้างหน้านะคะ แล้วข้างในเป็น p กำลัง2บวก q กำลัง2บวก r กำลัง2ตัวนี้อาจจะต้องทำเพิ่มนิดนึง แล้วก็บวกกับ p q r แล้วก็ลบ2 3ครั้งบวกกันนะคะ ได้ลบ6อาจจะเป็นแบบนี้ ทีนี้ไปต่อนะคะ อันนี้คือสิ่งที่โจทย์อยากได้ค่ะ แต่ว่าสิ่งที่เรายังขาดอยู่นะคะอ่ะอันไหนแทนได้เดี๋ยวเราเขียนไว้ก่อนเนาะ คนนี้แทนได้เลยนะคะ ก็คือได้3ส่วนคนนี้ต้องทำเพิ่มค่ะ วิธีหาเพิ่มตัวนี้นะคะ พี่เขียนสรุปเอาไว้แล้วนะ พี่เขียนสรุปไว้แล้วว่า ถ้าเรามี p บวก q บวก r ทั้งหมดกำลังสองเรามีสูตรลับออกมาได้เลยค่ะ คือ p กำลังสองนะคะ บวกกับ q กำลังสองบวก r กำลังสองแล้วก็บวกกับดึง2ออกมาค่ะ แล้วก็เป็น pq บวก pr บวก qr อันนี้มีอยู่ในสรุปที่พี่แจกฟรีนะคะ ตัวนี้ PQR บวกกันนะคะ โจทย์บอกว่าอะไร ไม่ใช่โจทย์ ตัวที่เราทำมาก่อนหน้านี้บอกว่ามันเป็น 3 ใส่ไปเลยค่ะ 3 ยกกำลังสองจะเท่ากับ สิ่งที่อยากหาก็คือ p กำลังสอง q กำลังสอง r กำลังสองตัวนี้คือเท่าไหร่ บวกกับ 2 คูณกับผลบวกของตัวคู่แบบนี้นะคะ ผลบวกของ 2คำตอบคูณกันแบบนี้ก็คือมีค่าเป็น 1 3 3 เป็น 9 นะคะ9ลบ2ออกมาเท่ากับ p กำลังสองบวกกับ q กำลังสองบวก r กำลังสองดังนั้นเจ้าพจน์นี้ p กำลังสองบวก q กำลังสองบวก r กำลังสองจะมีค่าเท่ากับ 7 เอา 7 นะคะ ย้อนกลับไปแทนที่ตำแหน่งนี้ค่ะ แล้วหาคำตอบทุกอย่างออกมาได้แล้ว เขียน p กำลัง3บวก q กำลัง3นะคะ บวก r กำลัง3เก็บเอาไว้เหมือนเดิมก่อน ลบ3คูณเจ้าก้อนนี้ได้ 7 นะคะ3คูณ7บวกกับ p บวก q บวก r นะคะ เป็น3บวก3นะคะ ก็มีค่าเราก็ลบ6ด้วยนะคะ ตัวนี้เท่ากับ0เนาะ เท่ากับ0ย้ายข้างสมการค่ะ p กำลัง3บวก q กำลัง3บวก r กำลัง3นะคะ จะเท่ากับ 21 ย้ายข้างนะคะ จากลบเป็นบวกนะคะ ลบ3นะคะ ย้ายข้างไปแล้วนะคะ ลบ6ย้ายไปบวก6ออกมาจะเท่ากับ 21 บวก3คำตอบได้ 24 ข้อนี้ตอบ 24 ค่ะ เรียบร้อยจบ เสร็จแล้ว เห็นไหม คือมันมีความยากแต่มันก็ไม่ได้ยากเวอร์ มันพอจะฝึกกันได้ part เนี้ยนะคะ part ทฤษฎีเศษเหลือ เจอบ่อยออกบ่อยออกแทบทุกปีอะค่ะ เรียบร้อยจ้ะบ๊ายบายค่ะ